โอเคนะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Mr. เซียง Channel เช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมาที่เกมสาวถ้ำนะฮะกระทุน60 บาทนะฮะผมจะเปิด bet ไปที่ bet ละ4 บาทนะฮะผมจะมาตามหา scatter กันนะฮะวันนี้โอเคไปกันเลย อ่ะขอยับแป๊บหนึ่งฮะโอเค60 บาทอุ้ยเหลือ30แล้วแบบเดียว <laughs> บึม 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 บึมโอ้โหไม่บึมหวา ในช่วงเวลาที่เล่นสาวถ้ำนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นเที่ยง27 นาทีนะครับผมชอบเล่นเวลานี้มากเลยนะนอกจากว่าจะเล่นเกมแมวนะครับถึงจะเล่นตอนกลางคืนนะครับเพื่อนๆบึม ไม่บึมว่ะ ขึ้นมาอยู่ที่80แล้วนะฮะเฮ้ยโอ้โหนึกว่า scatter เข้า บึมสวยงามครับผม สวยงามครับผมเนี่ยวันนี้46 บาทไปครับผม สวยงามครับผม เคมา นึกว่าวายนะสีเหมือนกันใช่ไหม ต้องกราบขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับแคปหน้าจอตอนนี้นะครับแล้ว ทักเอ้ย scatter เอ้ย scatter เข้าว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย scatter เข้ามาแล้วครับลำแรกนะฮะมาแล้วครับผมเพื่อนๆครับ มาด้วยทุน4 บาทนะครับผม <laughs> บึ้มสวยครับผม บึ้มสวยครับผมมาต่อลูกวายมาต่อเนื่องสิครับจังหวะนี้ไปต่อ ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับแคปหน้าจอตอนนี้แล้วทักไปที่ไลน์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะสำหรับเว็บนะที่ผมเล่นนะครับอยากเล่นช่วงเวลาเดียวกันของผมนะฮะแล้วแต่ดีหรือยังไงก็ตามนะครับเว็บนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะถ้าใครไม่อยากเล่นก็ดูคลิปไปครับไม่ได้บังคับนะฮะ <laughs> ไปครับผม สวยครับผม60 บาทแตกขึ้นมา200ถอนเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ถอนเลยดีไหมเนี่ย บึ๊บ น่าจะจบแล้วครับได้มา82 บาทโอ้โห ใน79นะครับ scatter เมื่อกี้นะครับแต่ว่ารวมไว้นี่เป็น82ครับ เดี๋ยวเขาจะผิดกันนะ ตามหารักแท้กันต่อนะครับขยับ bet ขึ้นมาอยู่ที่8 บาทนะครับเพื่อนครับ อุ้ยสวยว่ะ สวยว่ะจังหวะนี้สวยว่ะคิวมาข้างหน้า ไม่ลงว่ะ สวยครับผม สวย สวยงามครับวายต่อเจไปสิครับจังหวะนี้เจไปสิครับ โคตรเฟี้ยวน้องๆเอา scatter มา3แล้วครับยังไงตัวที่4ก็ต้องเข้านะฮะใจเย็นนะฮะใจเย็นนะครับมาแน่นอนครับผมมาแน่นอน มาแน่นอนครับผมมาแน่นอนในวันนี้ scatter มาทีละ3แล้วฮะมา บึ้มมาอีก บึ้มมาอีก scatter ตกลงมา2ตัวเลยเฮ้ยตกมาแล้วอีกขอ ลูกขอพ่อขอ บึ้ม ไม่มาวะ นิดเดียวนะเพื่อนๆขาดแค่ตัวเดียว <laughs> โอ้โห มันเหนียวจริงวะ ไปกันต่อนะครับทุน60 บาทของเราปั้นขึ้นมาได้ที่500แล้วนะเพื่อนๆดูดีๆดูดีๆตอนนี้ก็ขยับ bet ขึ้นมาอยู่ที่ bet ละ12 บาทแล้วนะฮะก็ขยับไปเรื่อยๆครับผมจะไปสิ้นสุดอยู่สัก bet ละ20ก็พอนะฮะจะได้ไม่ ยืดยาวนะครับไม่ยืดเยื้อนะครับ ไม่ยืดเยื้อนะฮะ bet ละ20จะยังไงเรา จะยังไงเรา bet 12ก็เอาเรื่องนะครับ bet 12ก็เอาเรื่องครับน้องๆบึบ บึบสวยงามครับผม บึ้มโอ้โหไม่บึ้มวะ ไปกันต่อครับผมดูยาวๆดูกันยาวๆ bet 12โยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเจอ bet 20พี่ไอ้น้อง เดี๋ยวเองเจอ bet 20พี่ เองได้หนาว เองได้หนาวเองได้หนาวน้องถ้ำ น้องคนป่าคนเถื่อน จะยังไงเราเคมา สวยงามจังหวะนี้ คือมาอยู่ที่900แล้วครับเพื่อนๆครับ มันจะยังไงเรา มันจะยังไงจะยังไงจะมาหรือจะไปไหมล่ะร้อนหรือเปิดแอร์ ขออภัยครับ <laughs> ขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยนะครับน้องๆหนูๆดูคลิปนี้แล้วก็อย่าพูดตามเด้อเฮ้ย scatter ต้องมา scatter ต้องมาจังหวะนี้ scatter ต้องมา scatter ต้องมา เอ้ยไม่มาวะสลับ scatter กับวายได้ไหมเนี่ย เค ทุนหายกำไรหดเหรอทุน60 บาทนะจ๊ะกำไรฟาดมา800แล้วนะจ๊ะเคมา วายต่อให้สวยงามครับผม สวยขอเคได้เค อย่าไปดมก็พออุ๊ย ต้องกราบขออภัยที่พูดไม่เพราะนะฮะ อย่าจำนะเพื่อน scatter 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 ไม่เข้าก็ไปกันต่อสิครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเทคนิคดีๆจากผมนะฮะ ผมมีให้ทุกมื้อมีให้ทุกวันนะครับผมสำหรับเทคนิคและเวลานะครับอยากรู้ลึกกว่านี้นะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาเลยเด้อโฆษณาหน่อยนิดนึงนะฮะกลุ่มเข้าฟรีนะครับแค่แคปรูป คลิปที่คุณดูอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ส่งไปแอดมินนะครับแค่นั้นนะฮะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดอย่างใดนะครับ สวยงามเคไหม สวยงามไม่มันแตกดีจังวะสาวถ้ำวะ ไหนใครบอกว่ามันเกลือเรา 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 เค เค รอดตัวไปนะถ้ำนะรอดตัวไปนะอีหนู อย่าให้พี่รู้ ขออีกนิดไม่ได้เหรอวะขอให้ถึง1,000ยังไม่ได้เหรอวะ ขอให้ถึงสัก1,000ไม่ได้นะครับผม ขอให้ถึงแค่1,000เดียวแบบไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ อีก13 บาทโอ้โห ถึง1,000แล้วครับผม อย่างแจ่มครับผมเบ็ด20นะตอนนี้ ไปกันต่อครับผมลุ้นกันไปยาวๆครับหน้าทองมาไม่มาวะ ดูกันต่อไปครับผมเพื่อน ของพวกนี้อยู่กันยาวๆเบ็ด20จะกินมัน ได้ไหมเบ็ด20จะกินมันได้ไหม ถ้ำบอกว่าแพ้เบ็ดสูงเหรอหรือยังไง ถ้ำชอบแพ้เบ็ดสูงนะฮะ20เนี่ยสูงสำหรับผมนะ <laughs> ไปกันต่อสิครับ scatter ต้องมาแล้วครับผมฮึบ ฮึบฮึ เอ้ย scatter มาที่20ครับผมมึงเจอกู มาจังหวะนี้นะ บึ้ม อย่าเข้าเลย อย่าเข้าเลยถ้าแบบนี้ อย่าเข้าจะดีกว่าอย่าเข้าจะดีกว่า อย่าโอ้โห เจ็บปวดดวงแดงเหลือ5 ทีแล้วลูกขอเลยลูก เพิ่งได้100 กว่าบาทเอง เอ้ย เจมังนะสวยลูกสวยแบบนี้ลูกแบบนี้สิลูกมันต้องเต็มลำแบบนี้นะมันต้องเต็มลำแบบมันต้องเต็มลำแบบนี้ครับผม มันต้องเต็มลำแบบนี้เอ้ยขอได้ไว้รับครับผมในวันนี้นะฮะแตกขึ้นมาอยู่ที่ 6,446 บาทครับเพื่อน <laughs> ยังเอาว่ะเฮ้ย มันเอาว่ะ พอไม่ต้องแตกแล้วก็ได้แค่นี้แหละ โอ้ยมันเทิงสิครับงานนี้นะฮะ ก็บอกแล้วนะครับว่าผมมันมากับดวงนะฮะทุน60 บาทนะครับ ก็ขอ กราบ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม